ข่าวด่วน เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่คฤหาสน์หรู ในนครหลวงเวียงจันทน์ พบไฮโซสาวชาวสปป.ลาว และเป็นเน็ตไอดอล เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางชื่อดังเสียชีวิต เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในโลกออนไลน์โดยเพจ Facebook ลาวพัฒนานิว ได้โพสต์คลิปแจ้งเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ ที่เกิดขึ้นในตำบลชัยธานี เมืองหลวงเวียงจันทน์ โดยระบุข้อความเกิดเหตุไฟไหม้บ้านหรู เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง ที่บ้านผาขาวตำบลชัยธานี เมืองหลวงนครเวียงจันทน์ เวลาประมาณตี 5ของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 ทั้งนี้ในโลกออนไลน์ได้เผยแพร่คลิปดังกล่าว พบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ทำให้คฤหาสน์หรูกลายเป็นทะเลเพลิง ท่ามกลางชาวบ้านรวมถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงท้องถิ่น ต่างก็ระดมกำลังในการช่วยดับไฟในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ